ดวงชะตาลัคนาราศีธนูประจำเดือนกรกฎาคม ในเดือนนี้คิดหวังสิ่งใดก็จะสมหวังสมปรารถนา อะไรที่เคยยากนะคะ ก็จะง่ายขึ้นอุปสรรคก็จะเบาบางลงไป เรื่องการงาน งานมีปัญหาต้องแก้ไขค่ะ การเจรจาติดต่ออาจจะยังมีความคลาดเคลื่อนอยู่ แต่ว่าตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เป็นต้นไป จะมีช่องทางมีหนทางมีโอกาสดีๆ ที่จะสร้างความสำเร็จในธุรกิจการงานนะคะ แล้วก็จะมีมิตร มีเพื่อน มีคนรอบตัวค่ะ ที่สนับสนุนส่งเสริมธุรกิจการงาน ทำให้เติบโตมั่นคงได้ เรื่องการเงิน ซื้อบ้านซื้อรถได้ ใช้จ่ายเงินสำหรับการขยับขยายซื้อขายทรัพย์สินได้นะคะ ก็ถือว่าจะมีฐานะที่มั่นคง มีฐานะทางการเงินที่ดี เรื่องความรัก คนรักจะช่วยเหลือได้หลายเรื่องเลย เกื้อกูลกันได้หลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะทะเลาะอะไรกันหรือมีปัญหาอะไรกันก็ต้องรู้จักยอมกันให้อภัยกัน อย่าถือสาคนรักนะคะ เพราะยังไงคนรักก็ยังถือเป็นแรง support นะคะที่ดีของคุณ มงคลเสริมลัคนาราศีธนู ควรจะมีเหรียญพระพุทธปางสมาธิไว้บูชาประจำตัวเลย เป็นพระพุทธปางสมาธิที่เป็นพระประจำวันเกิดนะคะ ของดาวพฤหัสบดีหรือลัคนาราศีธนูนั่นเองและพระรอดหลวงหริภุญชัยค่ะ มีบูชาเอาไว้ติดตัวจะเสริมให้เกิดความสุขสมหวังแล้วก็สำเร็จในทุกประการ ดวงชะตาลัคนาราศีมังกรประจำเดือนกรกฎาคม ในเดือนนี้มีปัญหานะคะ ที่ทำให้ต้องเข้าไปขลุกเข้าไปแก้ไข และที่สำคัญก็คือจะมีเรื่องที่ต้องบุกเบิกต่อสู้ฝ่าฟัน เรื่องการงานเป็นช่วงเวลาที่มีอุปสรรคในการทำงานค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีอุปสรรคต้องทำยังไงคะ ก็ต้องสู้ใช่ไหม วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปด จะมีปัญหาในการทำงานเกิดขึ้นได้ แต่ก็จะแก้ไขปัญหาในการทำงานได้ เพราะฉะนั้นใช้สติปัญญาที่มีทักษะในการทำงานที่มีแก้ไขนะคะ ในการทำงานแล้วก็ลงมือทำงานให้เต็มที่ มุ่งมั่นทำงานต่อไปค่ะ ประเด็นสำคัญคืออย่าทะเลาะกับใครเท่านั้นเลยค่ะ การงานก็จะเป็นไปในทางที่ดี เรื่องการเงินมีรายจ่ายค่ะ มีรายจ่ายก็จริงอยู่นะ แต่ว่าจะมีโอกาสที่จะหาเงินเข้ามาได้ ได้เงินเข้ามาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมีได้มีจ่ายนะคะ มีเสียมีรับเป็นเรื่องธรรมดาก็ลุยกับการหาเงินให้เต็มที่ อะไรเป็นเงินเป็นทองนะ ถ้าเกิดว่าไม่ผิดกฎหมายก็ลงมือทำไป หาเงินก็จะได้เงินมากนะคะ เรื่องความรัก แค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วเนาะ แค่ทำงานก็เหนื่อยกายเหนื่อยใจเพลียจิตเพลียใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนรักเป็นกำลังใจ อันนี้ก็ถือว่าดีเป็นโชคดีของคุณไป แต่ถ้าเกิดว่าคนรักจุกจิกกวนใจนะคะ ก็นั่นแหละนะ ไปพักใจกับการทำงานดีกว่านะคะ โฟกัสกับการทำงานดีกว่า เรื่องสุขภาพจะเจ็บป่วยหรือมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวข้องกับสายตาค่ะ สายตาดวงตาตาอักเสบนะคะ รวมถึงช่องท้อง ท้องอืด กรดไหลย้อนนะคะ ปวดท้องกระเพาะอาหารเนี่ยต้องระมัดระวัง มงคลเสริมลัคนาราศีมังกร ควรจะบูชาองค์พญาศรีสัตตนาคราชค่ะ เพื่อเสริมโชคเสริมลาภในเรื่องการเงิน และที่สำคัญนะคะ แหวนอสุรินทราหูต้องสวมใส่ติดตัวเลยค่ะ จะได้เป็นมงคลคุ้มครองดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยและมีโชคดี ดวงชะตาลัคนาราศีกุมประจำเดือนกรกฎาคม ในเดือนนี้จะมีงานนะคะ มีหลายสิ่งอย่างมากเลยที่เข้ามาให้ได้ลงมือทำ ก็ขอให้ทำนะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จ เรื่องการงานก็บอกไปแล้วเลยตั้งแต่เมื่อกี้เลย เป็นช่วงที่มีอะไรเข้ามาให้ทำนะคะ จะมีงานนะคะ มีโครงการ มีโปรเจกต์ มีอะไรต่างๆเข้ามาค่ะ ให้ได้ลงมือทำ เพราะฉะนั้นต้องสู้ แล้วก็ให้ทำงานด้วยความมุ่งมั่น ทำงานด้วยความขยัน ทำงานด้วยความตั้งใจนะคะ ธุรกิจการงานที่ทำขยับขยายเติบโตได้แน่นอนจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี่แหละ เรื่องการเงินจะมีแต่เรื่องที่ทำให้จ่ายเงิน มีแต่เรื่องที่ทำให้เสียเงิน เสียเงินจนกระเป๋าแบน เสียเงินจนกระเป๋าแฟบนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้สิ่งเดียวที่แก้วจะแนะนำได้ก็คือใช้จ่ายอย่างประหยัดค่ะ เรื่องความรักถ้าคบกันมาแล้วอยู่ด้วยกันมาแล้วมันไม่ใช่คู่กันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันก็เป็นจุดเวลาที่จะต้องเลิกกันจบกันไปอย่าร้างกันไป แต่ถ้าหากว่ายังรักกันอยู่นะคะ ยังอยากจะประคับประคองความรักครั้งนี้ ก็ขอให้มีความอดทนนะคะ แล้วก็ประคับประคองความรักด้วยการใส่ใจกันและกันเนาะ มีอะไรกระทบกระทั่งกันก็ให้อภัยกันไป เรื่องสุขภาพ ระวังปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับหลอดเลือดค่ะ หลอดเลือดหัวใจ ทั้งหลอดเลือดและหัวใจเลยนะ รวมถึงปัญหาเรื่องความดัน เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะที่เจ็บป่วยด้วยโรคเหล่านี้อยู่ จะต้องไปพบแพทย์ ทานยาตามแพทย์สั่ง แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเลย มงคลเสริมลัคนาราศีกุมค่ะ บูชาพญานาคราชสี่ตระกูลนี่แหละ จะได้เสริมโชค เสริมลาภในเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็แน่นอนแหละ เหรียญเทพพระราหูทรงครุฑพิธีสี่ภาคสำหรับลัคนาราศีกุมจะต้องบูชากันไปยาวๆค่ะ เรื่องที่ร้ายจะได้กลายเป็นดี แล้วก็เสริมดวงชะตาให้เกิดความสำเร็จ ดวงชะตาลัคนาราศีมีนประจำเดือนกรกฎาคม ในเดือนนี้ต้องเหนื่อยต้องสู้ค่ะ แล้วจะมีโชคดีเกิดขึ้น โชคดีที่ว่าก็อาจจะเป็นข่าวดีหรือว่าอาจจะได้ยศได้เลื่อนขั้นได้ตำแหน่งใหม่ๆนะคะ เรื่องการงาน การทำธุรกิจการงานมีความเจริญก้าวหน้า บอกไปแล้วว่าเป็นช่วงของการได้รับตำแหน่งใช่ไหมได้เลื่อนขั้น วันที่หนึ่งถึงสิบหกค่ะ สมัครงานได้งานนะคะ การติดต่องานประสานงานเจรจาทุกอย่างราบรื่นหมดเลย ได้รับการสนับสนุนส่งเสริม ได้รับโอกาสดีๆ ได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่ง โอ้โห เป็นช่วงที่การงานมั่นคงมาก แต่ว่าต้องยอมเหนื่อยนะคะ มันไม่มีอะไรในโลกนี้ได้มาฟรีๆนะ แต่ช่วงเวลานี้แหละนะคะ สำหรับเรื่องการงานของลัคนาราศีมีน เหนื่อยแล้วดี เหนื่อยแล้วมั่นคง เหนื่อยแล้วตำแหน่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นขอยอมเหนื่อยค่ะ โชคดีเกิดขึ้นในการทำงานแน่นอน เรื่องการเงิน เหนื่อยกับการหาเงินนะคะ เหนื่อยกับงานไม่พอนะ ต้องมาเหนื่อยกับเงินอีก เงินหายากค่ะในช่วงเวลานี้ เพราะฉะนั้นขอให้มีความขยัน ความขยันจะมีโอกาสที่ทำให้ได้เงินเข้ามาบ้างนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามที ในช่วงเดือนนี้จะต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดอะไรที่ไม่จำเป็นนะคะ งดไว้ก่อนช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ อะไรที่มันยังไม่ได้ต้องใช้ต้องจ่ายในเวลานี้งดไว้ก่อนเลย เรื่องความรัก เป็นเรื่องที่ต้องพักเอาไว้เลยค่ะ เพราะว่าใครที่เข้ามานะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยนะ จะทำให้เกิดความหลงมากกว่าความรักค่ะ เป็นความหลงหลงผิด หน้ามืดตามัว แล้วก็จะทำให้มีเรื่องฉาว มีเรื่องเสียหายเสียใจ มงคลเสริมลัคนาราศีมีนค่ะ เหรียญพระสุนทรีวานีนะคะ มีไว้เลยเสริมดวงชะตาให้เกิดสติปัญญานะคะ แล้วก็พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏค่ะ เสริมดวงชะตาในเรื่องการเงินให้มีโอกาสมั่นคง มีโอกาสโชคดีในเรื่องการเงินค่ะ ขอให้ติดตามคำพยากรณ์กับแก้วนะคะ ได้ที่สยามดวง อมูเลต นะคะ จะได้ไม่พลาดการวางแผนดวงชะตาในทุกๆเดือนนะคะ กดติดตามกันด้วยนะคะ